ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นสาละวันลุกขึ้น ลุกขึ้นก่อนสาละวันเอ้ย
สวัสดีเด้อพี่น้องสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษา Laos จ้าวมื้อนี้ผู้ขามีโอกาสได้พาพี่น้องออกมาเบิงวิวธรรมชาติยามค่ำคืนอยู่ที่วงเวียนใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผู้ขาสิพาพี่น้องไปเบิงอ่าในเดินของอ่าพระเจ้าตากเนาะพี่น้องเนาะว่าเป็นจังไดสิสวยงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็ไปเบิ่งนำกัน ผู้ขาอาจสิบ่ฮู้ประวัติความเป็นมาเด้อพี่น้องเพราะว่าประวัติความเป็นมาของพระเจ้าตากเพิ่นน่ะอ่าเป็นแบบมันต้องเรียบเรียงเป็นภาษาไทยแบบมันต้องให้ถูกต้องเนาะผู้ขาอาจสิบ่ทันได้ศึกษาเข้าเลิกปานนั้นเนาะถ้าผู้ขาบ่สามารถอ่าเผยแพร่บอกประวัติความเป็นมาข้อมูลจั่งใดผู้ขาก็ขอโทษขออภัยเด้อแต่ผู้ขาสิพาไปเบิ่งความสวยงามยามค่ำคืนของเดินพระเจ้าตากเนาะพี่น้องเนาะแต่คร่าวๆผู้ขาฮู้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 ว่าเพิ่นแบบขอหยังเพิ่นก็ได้ได้สมความตั้งใจสมความมาดแม้งเนาะพี่น้องเนาะหั่นล่ะเดี๋ยวผู้ขาสิพาไปเบิ่งถ้าผู้ขาผิดพลาดจั่งไหนอันนี้ต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อผู้ขาสิบ่ขอลงรายละเอียดข้อมูลประวัติความเป็นมาถ้าผู้ใดฮู้ถ้าผู้ใดอ่ารู้จักเลิกๆในความเป็นมาก็ช่วยคอมเมนต์บอกผู้ขาแหน่เด้อเพราะว่าผู้ขาบ่ได้ศึกษาบ่ทันได้ศึกษาบ่ทันได้เข้าถึงเนาะพี่น้องเนาะผู้ขาสิพาไปเบิ่งวิวบรรยากาศนำกันอยู่อ่าเดินพระเจ้าตากเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกัน นี่ก็คือเส้น เอ่อ ฝั่งของธนบุรีเนาะพี่น้องเนาะ สวยงามอีหลียามค่ำคืนเด้อพี่น้อง ไฟแสงสี รถสิแล่นสองเลนเนาะพี่น้องเนาะ ถนนกว้างอีหลีพี่น้อง ตอนนี้ผู้ขายืนอยู่สะพานลอย เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่ง ไปพี่น้อง เฮาสิพาไปเบิ่งเดินพระเจ้าตากสินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสิจบงามสวยงามส่ำใด แสงสีไฟยามค่ำคืนเนาะ ตอนนี้เฮากำลังย่างลงขั้นได รถหลายหลายพี่น้อง เขตธนบุรี กะสิมืดๆแน่เด้อพี่น้อง มีคนพามาเบิงแล้วมื้อวานนี่มีคนแนะนำมา พอข่อยมาเห็นแล้วข่อยก็เลย อุ้ยงามอีหลียามกลางคืน สวยงามหลาย ก็เลยสิพาพี่น้องมาเบิงอีก เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องวิวยามกลางคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ข้างในพระเจ้าตากสินเพิ่นก็สิเป็นเดินแบบวงกลมเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าวงมนในภาษาลาว เพิ่นสิเป็นวงกลมรอบๆทิศทางเลยพี่น้อง วิวยามกลางคืนสวยงามอีหลี เห็นบ่พี่น้อง ผู้ขาเลยอ่อนซ้อนวิวยามกลางคืนผู้ขาเลยขอออกมาถ่ายวิวให้เบิ่งเด้อ จบงามหลาย เขตธนบุรี พระเจ้าตากสิน งามอีหลีพี่น้อง บัดนี้เฮาสิพาลงอุโมงค์เนาะพี่น้องเนาะ มีอุโมงค์ลัดลงไปเด้อพี่น้อง เพื่อเป็นความ เพื่อเป็นการปลอดภัย ป้องกันความปลอดภัยของผู้คนที่บ่อยากขวามทางม้าลายเนาะ เพราะว่ารถเพิ่นแล่นหลาย และก็สามารถลงอุโมงค์ได้โดย โดยมีความปลอดภัยสูงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาสิพาลงอุโมงค์เด้อพี่น้องเด้อ นี่พี่น้องอุโมงค์ สวยงามอีหลี ไฟแสงสี งามหลาย ข่อยข่อยมักหม้องมีอุโมงค์นี่แหละพี่น้อง อุโมงค์แบบเปิดไฟสองข้าง งามอีหลีพี่น้อง ข่อยรู้สะออนเลยขอออกมาถ่ายวิวให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกัน ข่อยบ่ฮู้เลยว่ามีอุโมงค์มีเอื้อยเพิ่นแนะนำมาว่ามื้อวานนี้เนาะ มีเอื้อยเพิ่นแนะนำมาว่า หม้องนี้ก็มีเด้อหม้องเป็นจุดอีกจุดหนึ่งในในการแบบพาออกมาเบิ่งมาชมวิวยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว แทนแทนแทน ก็สิมีคนรอบรอบเดิ่นเพิ่นสิมาแล่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวข้อยสิถ่ายให้เบิ่งรอบรอบเด้อพี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้ว คนมาออกกำลังกายแบบหลายอีหลีพี่น้อง นี่ก็สิเป็นดอกไม้ประดับประดาในสวนเพิ่นเนาะพี่น้อง เพื่อความสวยงาม สิมีคนมาแล่นขอบขอบเดิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ขอบขอบเดิ่นสี่ทิศเลยพี่น้อง เพราะว่าเป็นวงกลม งามหลายพี่น้อง ขอพรสิ่งใดก็ได้สมความปรารถนา มื้อวานนี้ผู้ข้าได้ได้มาขอมากราบเพิ่นแล้วล่ะ ก็เลยขอมื้อนี้ขอออกมาถ่ายให้เบิ่ง เสียงอาจสิบ่ได้ยินแหน่เด้อพี่น้อง งามอีหลี พระเจ้าตากสิน ประวัติผู้ข้าอาจสิบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ข้าสิบ่ขอลงรายละเอียดประวัติในความเป็นมาของเพิ่นเด้อพี่น้อง เพราะว่าผู้ข้าก็บ่แม่นคนไทย แต่ผู้ข้าก็ อ่า ศรัทธาเด้อพี่น้อง เพราะว่าประวัติเลิกเลิกต้องต้องเป็นคนไทยที่ศึกษาอีหลีอีหลอเนาะพี่น้องเนาะ เนื่องจากผู้ข้าก็บ่ได้ศึกษาเข้าเลิก ผู้ข้าเลยสิบ่ขอเอ่ยอิหยังเนาะ แต่ผู้ข้าสิขอถ่ายภาพบรรยากาศความสวยงาม ความศรัทธาผู้คนมากราบไหว้เพิ่นเด้อพี่น้อง งามอีหลี ออนซอนหลาย ในภาษาลาวเอิ้นว่าออนซอน มีความศรัทธาเด้อพี่น้อง
จะกลับบ้านแล้วนะคะป้า
นี่เด้อพี่น้อง ทางหน้าเพิ่นพี่น้อง
ยังไม่ปิดค่ะ ได้ได้ค่ะ
ถ้าพี่น้องคนไทยผู้ใดรู้ประวัติความเป็นมาก็เม้นบอกผู้ข้าได้เนาะ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมสังคมของสองพี่น้องฝั่งของเนาะพี่น้องเนาะ ศึกษาเรียนรู้ อันนี้คือสิแม่นบทกราบไหว้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ข้าสิเข้าไปขอถอดเกิบก่อน มาผู้เดียวพี่น้องบ่มีผู้ถือกล้องให้ ขอถอดเกิบก่อน โอ๊ยโอ๊ยเซ นี่คือบทพระคาถาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ผู้ข้าขอเว้าเป็นภาษา Laos เด้อ ข้าสิกราบไหว้เพิ่นก่อนเด้อพี่น้อง งามหลายพี่น้อง รอบรอบก็สิมีผู้คนมาแล่นออกกำลังกายเนาะพี่น้องเนาะ เขตธนบุรี เดินกว้างอีหลีเด้อพี่น้อง เดินกว้างกว้าง เพิ่นแบบประดับประดาด้วยดอกไม้ จบงามอีหลี สาธุ ผู้ข้าได้มาขอพรและผู้ข้าถือว่าผู้ข้าโชคดีอีหลี ผู้ข้าอาจสิมี บ่มีดอกไม้บ่มีธูปเทียน แต่ผู้ข้าก็ระลึกในใจ ระนึกในใจเอาเนาะ ผู้คนออกมาแล่นกำลังกายรอบๆเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ปะ ตอนนี้เราขอวิ่งออกกำลังกายก่อนเด้อพี่น้องรอบๆภูตาก จักสี่ห้ารอบแล้วสิย่างเมือ ขอออกกำลังกายก่อน เนื่องจากว่ามื้อนี้กินหลายหลาย เสียงอาจสิอู้อี้เด้อพี่น้อง มื้อนี้ไคแน่ฝนบ่ตก มื้อวานนี้ฝนตก ข้อยย่างจากวงเวียนใหญ่เมือวรจักร ขอแล่นก่อนจักสามสี่รอบเด้อพี่น้อง กะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะกะคันข่อยเว้าผิดพลาดจั่งใดในข้อมูลที่ข่อยที่ผู้ขาได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะในข้อมูลประวัติของพระเจ้าตากสินผู้ขาบ่สามารถลงข้อมูลได้เด้อพี่น้องเพราะว่าผู้ขาบ่ฮู้อิหยังที่ผู้ขามาถ่ายให้เบิ่งเพราะว่าผู้ขาอยากให้เบิ่งวิวธรรมชาติไฟที่สวยงามในจุดนั้นๆของกรุงเทพเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผู้ขาชื่นชมอีหลีแต่ผู้ขากะคันผู้ขาผิดพลาดจั่งใดหรือว่าบ่ถูกใจไผก็ต้องขอโทษขออภัยไว้เด้อพี่น้อง อ่าพี่น้องคนไทยที่เพิ่นเข้าใจที่เพิ่นฮู้เลิกถึงข้อมูลเกี่ยวกับบ่อนนั้นๆของกรุงเทพก็คอมเมนต์บอกผู้ขาได้เด้อผู้ขาสิขอเรียนรู้นำเพิ่นเด้อพี่น้องเด้ออ่าบัดนี้ผู้ขาสิขอย่างเมื่อผู้ขาแล่นแล่นประมาณบ่ฮู้ว่าจักรอบแต่ว่าครึ่งชั่วโมงเลยแหละผู้ขาแล่นเนาะก็ได้เหือมาหลายเติบ กะสิประมาณนี้ก็ได้เหือมาหลายเติบบัดนี้ผู้ขาสิขอย่างจากวงเวียนใหญ่เมื่อวรจักรเนาะพี่น้องเนาะและหลายคนก็คือสิสงสัยว่าเป็นหยังผู้ขาจังมักออกมาถ่ายวิวยามกลางคืนหรือว่าถ่ายให้เบิ่งยามกลางคืนเหตุผลผู้ขาหลักๆเด้อเหตุผลหลักๆที่ผู้ขาอยากอยากออกมาถ่ายให้เบิ่งยามกลางคืนหนึ่งคือผู้ขาได้มีโอกาสออกมายามกลางคืนเวียกผู้ขาแล้วแล้วแล้วก็ เจ้านายผู้ขาเพิ่นบ่ได้จู้จี้จุกจิกเพิ่นปล่อยให้เป็นอิสระเนาะพี่น้องเนาะสองเลยนี่สองเหตุผลเหตุผลนี่ผู้ขาแบบ อยากบอกอีหลีก็คือผู้ขาคิดว่ายามกลางคืนสิมีความสวยงามในหม่องนั้นๆจุดนั้นๆของกรุงเทพหลายมันสิมีแสงไฟกระทบกับหลายสิ่งหลายอย่างแล้วสิเฮ็ดให้แบบทันสมัยเจริญหูเจริญตาที่ผู้ขาเห็นผู้ขา ผู้ขาเห็นผู้ขาได้เบิ่งได้แยงผู้ขาก็ออนซอนในแสงสีไฟเนาะผู้เนาะพี่น้องเนาะนี่แหละก็คือเหตุผลหลักๆเลยที่ผู้ขามักออกมายามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะแต่ค่ะถ้าข้อมูลผิดพลาดจั่งใดบ่ถูกใจไผ อันนี้ผู้ขาก็ต้อง กราบขออภัยพี่น้องพี่น้องคนไทยที่เพิ่นเข้ามาติดตามตีท้วงผู้ขาได้เด้อพี่น้องคันผิดพลาดจั่งใดก็ติชมผู้ขาได้ในจุดนั้นๆในบ่อนนั้นๆผู้ขาสิได้รู้โตและปรับปรุงแก้ไขในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ผู้ขาบ่ทันได้รู้บ่ทันได้เห็นเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ผู้ขาสิเมือแล้วเนาะพี่น้องก็ขอบคุณอีหลีที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามผู้ขาบ่มีสาระแต่เพิ่นก็ยังมีความเมตตาเข้ามาให้กำลังใจว่าสู้ๆต่อไปอีหล่า จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้อันนี้ผู้ขาขอบคุณอีหลีไปแล้วพี่น้องขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวเจ้าไปแล้วบ๊ายบาย เขตเขตธนบุรีเด้อพี่น้องลาดหญ้า ผู้ขาขอถ่ายวิวบรรยากาศยามกลางคืนให้เบิ่งเด้ออันนี้คืออยู่สะพานลอยเด้อพี่น้อง เดินพระเจ้าตาก เดินพระเจ้าตากสินเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ผู้ขาแล่นออกกำลังกายแล้วล่ะล่ะ ผู้ขาก็ไปกราบไหว้ขอพร ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้อง เป็นหยังจังมักถ่ายวิวยามกลางคืน เพราะว่าผู้ข้าคิดว่ามันมีความสวยงามในโตในจุดนั้นๆของกรุงเทพเด้อพี่น้อง กลางกลางเว้นก็ว่างามแล้วกลางคืนแฮงงามพี่น้อง ผู้ข้าถือว่าผู้ข้าโชคดีหลายที่ได้ออกมาเฮียนฮู้สังคมไทยเนาะพี่น้องเนาะ
คำแพงงามละนอจังนองอันยืมขาไผมาย่างหรือยืมเพศเขาเขาหรือยืมเอาสาว่ามันเทียม
ไป เฮาสิเมื่อแล้วเด้อบัดนี้พี่น้อง ย่างเมื่อ และการลัดใส่ สะพานลอยฟ้าเนาะพี่น้องเนาะ แม่น้ำเจ้าพระยา
จังว่าอ้ายนี่มาพบน้องยอดสง่าตะวันละน้อง มื้อนี้อยากจากงานพามนางนาตาลีผู้งามลำน้องอักมีน้ำตั้งสันไหนบอกอ้ายแน่ได้น้อง ทำเพลงกับทั้งพ่อแม่น้องนางสันสื่อจังใด นางทำไผ่ใสงามงาม ยังเออซาใจนอบักอายอยากเอาเมื่อเป็นสะใภ้ให้แม่ยาได้ใส่สมเมืองดี
อันนี้เป็นแยกบ้านแขกเด้อพี่น้อง
คืนนี้
เป็นแยกบ้านแขก
หรือพอใจให้ยิ้มผ่านเมื่อเป็นไผตั้งบ้านเมื่อเป็นบ้านตั้งสวน
หลาย หลายเส้นอีหลีถนน ถนนประชาธิปก ถนนอิสรภาพ ในแยกบ้านแขกเด้อพี่น้อง
อยากเมื่อขนมไม้ น้ำไม้ขันไว้ไว้เป้ายิ้มยางในตอน
ตอนนี้ผู้ขาอยู่เทิงขัวเด้อพี่น้อง
หรือว่าขันอยากเมื่อขนมไม้ น้ำไม้ขารถ
วิวความสวยงามของกรุงเทพ
ตายเป็นสร้างเอราวัณในเจ้า
หลายๆคนเพิ่นกะบ่ทันได้ฮู้บ่ทันได้เห็นในในยามกลางคืนเนาะพี่น้องเนาะ
เมื่อเหลือใจหมอลำ นี่นา สาวนี่ลาคำนางพ่อที่เดียวน้าแม่นเห็นหน้า ข่าวมานั้นยิ้มไว้ลอย บ่ให้สายฝนนี่มอย
ภาษาลาวเอิ้นว่าเหลื่อมยิบยับยิบยับ
จังใดละคน
ความสว่างไสว ของแสงสีไฟ ในถนนหนทางบ้านเมืองเพิ่นเนาะพี่น้อง
เอาบ่อายเนาะแม่น